สองผัวเมียข้าวใหม่ปลามันที่เพิ่งจะอยู่ร่วมกันได้ไม่นานมากนักฝ่ายเมียหลังแต่งงานก็ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านของผัวเพราะว่าฝ่ายชายเหลือแม่เพียงคนเดียวเท่านั้นก็เลยจำเป็นต้องอยู่ดูแลซึ่งหมู่บ้านก็อยู่ห่างกันเพียงแค่สองหมู่บ้านเท่านั้นเดินทางไปมาสะดวกครอบครัวของฝ่ายหญิงนั้นมีลูกหลานอยู่หลายคนอยู่แล้วและที่หมู่บ้านของฝ่ายชายก็ยังมีที่ทำกินให้ทั้งคู่ได้ทำกินกันได้อย่างสบายหลายสิบไร่เพราะว่ามีลูกชายเพียงคนเดียวว่างเว้นจากการทำไร่ทำนาก็จะเข้าป่าไปกับเพื่อนๆเพื่อหาล่าสัตว์ในผืนป่าที่สมัยก่อนยังไม่ได้กลายเป็นเขตอนุรักษ์ทิดมั่นกับนางรองอยู่กันได้ไม่ถึงห้าเดือนนางรองก็เริ่มมีท้องอ่อนๆขึ้นมาสร้างความดีใจให้กับทั้งสองครอบครัวเป็นอย่างมากเพราะว่านางรองเป็นลูกสาวคนโตและกำลังจะมีหลานคนแรกการเป็นอยู่ในสมัยก่อนเงินทองไม่ค่อยมีความจำเป็นมากนักอยากได้อะไรก็แลกเปลี่ยนกันเอาเท่าที่หากันได้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ได้หวังจะไปพึ่งโรงหมอโรงยาที่อยู่ไกลถึงในตัวเมืองหยูกยาสมุนไพรใกล้ตัวก็ยังพอหามาบรรเทาได้ยิ่งอาหารการกินผักหญ้าก็หาเอาได้ง่ายๆสัตว์เลี้ยงที่มีกันอยู่ทุกครัวเรือนก็สามารถนำเอาไปแลกเปลี่ยนกันได้เพื่ออยากกินอะไรขึ้นมาหรือไม่ก็เข้าไปล่าเอาในป่ามาแบ่งปันกันกินใครมีอะไรก็แบ่งๆกันไปไม่มีมูลค่าเป็นเงินเป็นทองหากคราวหน้าคราวหลังใครได้อะไรมาก็จะนำเอามาแบ่งปันกันคืนบ้างเป็นวิถีชีวิตเรียบๆง่ายๆไม่มีใครเอารัดเอาเปรียบใครทิดมั่นกับเพื่อนๆชอบพากันเข้าป่าล่าสัตว์มาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มแรกรุ่นพอมีครอบครัวมีเมียนางรองก็จะเป็นคนเอาเนื้อสัตว์ที่ล่ามาได้ไปแบ่งปันพี่ๆน้องๆและชาวบ้านที่ส่วนใหญ่ก็จะได้พืชผักฟักแฟงติดไม้ติดมือกลับมาเป็นของแลกเปลี่ยน นางรองเป็นคนขยันขันแข็งหากินเก่งแม้จะเริ่มท้องอ่อนๆก็ยังชอบไปหาซ้อนเอากุ้งเอาหอยปูปลาที่อยู่ในลำห้วยใหญ่ท้ายหมู่บ้านใกล้กับทางเข้าป่าช่วงที่ว่างเว้นจากการทำไร่ทำนาไม่เคยหยุดหย่อนและเป็นช่วงที่ทิดมั่นเองก็มีเวลาเข้าไปล่าสัตว์ได้บ่อยขึ้นและยังได้เอาเนื้อสดเนื้อแห้งไปฝากพ่อตาแม่ยายอยู่บ่อยๆช่วงเวลาแห่งความสุขมักจะอยู่กับคนได้ไม่นานมากนักแม้ว่าคนผู้นั้นจะเป็นคนที่คิดดีทำดีก็ตามหรือมันอาจจะเป็นผลที่เกิดจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมามากแต่นั่นมันเป็นวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของผู้คนในสมัยก่อนมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ที่ต้องฆ่าเพื่อกินอยู่ก็เพื่อให้มีชีวิตรอดไม่ให้เบียดเบียนใครมากนักล่าเท่าที่จำเป็นจะล่าได้และแบ่งปันในส่วนที่เกินไปไม่มีส่วนไหนที่ต้องทิ้งให้เสียประโยชน์แต่มันอาจจะเป็นวัฏจักรของสิ่งมีชีวิตอีกฝ่ายโดนล่าอีกฝ่ายก็เป็นฝ่ายล่าได้เช่นกันช่วงสายๆของวันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งไม่ต่างอะไรกันกับทุกๆวันที่ทิดมั่นเคยเข้าไปล่าสัตว์ไม่มีลางสังหรณ์ไม่มีเหตุอะไรร้องทักตักเตือนสะพายปืนยาวคู่ใจกับย่ามใส่กระสุนปืนและข้าวห่อ เดินออกไปท้ายหมู่บ้านพร้อมกับนางรองผู้เป็นเมียที่ชอบเดินตามไปส่งเป็นประจำทุกครั้งก่อนที่จะแยกกันที่ลำห้วยใหญ่นางรองก็จะแยกไปหาซ้อนกุ้งจับปูจับปลาตามที่ตนเองนั้นเคยทำเป็นประจำส่วนทิดมั่นกับทิดแก้วก็จะนัดหมายกันที่ริมห้วยเป็นปกติก่อนที่จะพากันเดินเท้าออกไปจากลำห้วยทิดมั่นก็ยังหันมาร้องบอกให้นางรองรีบกลับไม่ต้องอยู่สายมากจะได้มีเวลาพักผ่อนเดี๋ยวจะหน้ามืดเป็นลมเป็นแล้งไป ด้วยความเป็นห่วงเพราะกลัวว่าลูกในท้องจะเป็นอะไรไปด้วย แล้วก็เดินตามทิดแก้วจากลำห้วยไปไม่ถึงกิโลก็ถึงแนวป่าที่ชาวบ้านชอบไปหาเห็ดหาหน่อไม้กันรวมทั้งชอบไปวางกับดักสัตว์เล็กๆที่หากินกันอยู่ได้ง่ายๆตลอดแนวชายป่าช่วงที่เดินเท้ากันเข้าไปป่ากลับดูเงียบสงบแปลกๆไม่มีเสียงนกเสียงสัตว์ร้องให้ได้ยินปกติทุกครั้งแม้จะเข้าป่าไปไม่ลึกมากนักก็จะได้ยินเสียงนกการ้องกันระงมไปหมดแต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้นึกแปลกใจอะไรพอเลยเข้าไปเพียงกิโลกว่าๆก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมทั้งเสียงนกเสียงลิงค่างร้องเล่นกันสนุกสนานเสียงดังลั่นไปหมดเดินลึกเข้าไปค่อนวันกว่าจะถึงที่หมายที่ทั้งคู่นั้นเคยมัดห้างกันอยู่เป็นประจำแถบๆที่มีสัตว์ใหญ่ๆอย่างพวกหมูป่าเก้งกวางหากินอยู่สัตว์ป่าพวกนี้กลัวคนจะไม่ค่อยออกไปที่ชายป่าให้เห็นมากนักต้องเข้าไปดักยิงเอากลางป่าถึงจะได้กินมัน แต่ว่าพรานส่วนใหญ่จะไม่ฆ่าสัตว์ที่มีท้องหรือว่าสัตว์ป่าที่ยังไม่โตเต็มวัย ทิดแก้วกับทิดมั่นก็เช่นเดียวกันเที่ยงคืนกว่าๆก็เลือกยิงเอากวางป่าได้ตัวหนึ่งเพราะตั้งใจจะเอาเขากวางก่อนไปให้หมอยาในหมู่บ้านช่วยปรุงเป็นยาบำรุงให้เมียที่กำลังท้องอ่อนๆได้กินก็บังเอิญว่ามาเจอเข้าพอดีรุ่งเช้าของวันใหม่ก็ได้รีบช่วยกันหามเอากวางตัวนั้นออกมา กว่าจะมาถึงชายป่าก็ช่วงบ่ายสภาพก็ไม่ต่างอะไรกับตอนที่เข้าไปก็คือเงียบสนิทพิกลพิกล ตั้งแต่ชายป่าไปจนถึงลำห้วยไม่เห็นมีชาวบ้านเข้ามาหาของป่าหรือว่าเก็บผักเก็บหญ้าเหมือนเคยพอเดินเข้าไปใกล้ลำห้วยก็มองเห็นนางรองยืนหันหลังอยู่ไกลๆนั่งเหม่อลอยมองเข้าไปที่ลำห้วยทั้งคู่ก็แปลกใจเพราะไม่เคยคิดว่านางรองจะมาทำอะไรอยู่ช่วงบ่ายๆแบบนี้เพราะปกติมันน่าจะเป็นเวลาที่จะต้องอยู่ที่เรือนที่ชานเสียมากกว่าพอทิดแก้วกับทิดมั่นยิ่งเดินเข้าไปใกล้สายลมที่กำลังพัดเอื่อยๆอยู่จู่ๆก็พัดโชยเอากลิ่นสาบสางโชยเข้ามาแตะจมูกของทั้งคู่โดยไม่รู้ว่ากลิ่นสาบสางนั่นมันลอยมาจากที่ไหนทิดมั่นบอกกับทิดแก้วให้วางกวางเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะเข้าไปแกล้งนางรองสักหน่อยพอวางกวางลงทิดมั่นก็ย่องเข้าไปหานางรองผู้เป็นเมียพอเข้าไปใกล้ก็เหมือนว่านางรองจะรู้ตัวจึงได้หันกลับมายิ้มให้ พอเห็นว่ามีทิดแก้วยืนถือปืนจ้องอยู่ทางด้านหลังเพราะทิดแก้วรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆไม่เหมือนปกติทั่วๆไป นางรองก็ทำท่าทางถมึงตาใส่เหมือนไม่พอใจทิดแก้วรีบร้องบอกให้ทิดมั่นรีบถอยออกมาเพราะผิดสังเกตทิดมั่นก็เลยหันขวับกลับมาทำท่างงๆกับคำพูดของทิดแก้วจังหวะที่นางรองพุ่งเข้าหาตัวพอดีด้วยความรวดเร็ว แต่ร่างที่พุ่งเข้ามาหาทิดมั่นนั่นมันไม่ใช่ร่างนางรองคนเดิมที่เห็นหากแต่ว่ามันเป็นเสือมันพุ่งเข้ามาขย่ำเข้าที่ลำคอของทิดมั่นแบบไม่รู้ตัวคมเขี้ยวอันแหลมคมกัดกระชากเข้าที่ลำคอแทบขาด ทิดมั่นไม่ทันได้ร้องได้ดิ้นรนแม้แต่น้อย ร่างก็ทรุดหวบลงไปกับพื้นตัวสั่นละลิกเพียงครู่เดียวก็ขาดใจตายสนิททิดแก้วกว่าจะคิดยิงปืนออกไปได้ก็เกือบถูกเสือสมิงนั่นพุ่งเข้ามาขย่ำตายแต่กระสุนก็พุ่งออกไปสวนกับที่มันพุ่งเข้ามาซะก่อนเจาะเข้ากลางหน้าผากทะลุออกท้ายทอยล่วงพลอยลงไปกับพื้นนอนดิ้นตัวสั่นละลิกไม่ต่างกันกับทิดแก้วที่ถูกมันขย่ำตายไม่รู้ว่าทำไมเสือตัวนี้มันถึงได้กลายมาเป็นนางรองได้ตกใจจนทำอะไรไม่ถูกที่มาเห็นเพื่อนรักถูกฆ่าตายไปต่อหน้าต่อตาทิ้งกวางหามเอาร่างของทิดมั่นกลับเข้าหมู่บ้านอย่างทุลักทุเลแหกปากร้องลั่นให้ชาวบ้านมาช่วยเมื่อไปถึงก็พบว่ามีชาวบ้านเหมือนจะรออยู่ก่อนแล้ววิ่งเข้ามาช่วยกันหามเอาร่างทิดมั่นเข้าไปวางเคียงข้างอยู่กับอีกร่างที่ถูกห่อวางเอาไว้บนแคร่ใต้ต้นมะขามก็ยิ่งทำให้ทิดแก้วยิ่งใจหายเข้าไปอีกเหมือนไม่ต้องบอกว่าร่างที่ถูกห่อเอาไว้นั่นเป็นนางรองชาวบ้านต่างพากันเงียบกริบเพราะไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเรื่องซ้ำซ้อนขึ้นมาด้วยความกลัวเสือก็เลยไม่มีใครไปดักรอเพื่อบอกข่าวกลับกลายเป็นว่าทิดมั่นมาถูกฆ่าตายไปอีกคนพรานอีกสองคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันก็ดันเข้าป่าไปพร้อมกันซะอีกตั้งแต่เมื่อวานและกลับออกมาจนเกือบจะค่ำถึงได้รู้ข่าวหลังเสร็จสิ้นงานศพของทั้งสองคนไปด้วยความโศกเศร้าของทั้งสองครอบครัว ทิดแก้วก็ยังคงดูแลแม่ของทิดมั่นต่อไปอีกเป็นอย่างดีเพราะว่าทั้งคู่นั้นโตมาจนเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องกันเลยทีเดียวและพ่อแม่ของทั้งคู่ต่างก็คิดว่าทั้งทิดมั่นและทิดแก้วต่างก็เป็นลูกของตนเช่นเดียวกันเรื่องที่ทิดแก้วกับทิดมั่นออกมาจากป่าและมาเจอกับนางรองเข้าก่อนที่จะกลายเป็นเสือสมิงและทิดมั่นถูกเสือขย่ำตายทิดแก้วจึงได้มาเล่าให้ชาวบ้านฟังในภายหลังเพราะปกติแล้วสำหรับพรานมืออาชีพยิ่งทิดแก้วกับทิดมั่นที่เป็นพรานมานานตั้งแต่สมัยหนุ่มแรกรุ่นไม่มีทางที่จะพลาดท่าถูกเสือฆ่าตายเอาได้ง่ายๆแรกๆชาวบ้านฟังก็ไม่ค่อยมีคนเชื่อมากนักแต่พอคิดพิจารณาถึงความเป็นไปได้จนหลังๆมามีพรานอีกสองคนที่อยู่ในหมู่บ้านก็เคยพบเจอกับเหตุการณ์เช่นเดียวกันมาแล้วกลางป่าแต่ว่าทั้งคู่นั้นสามารถเอาตัวรอดมาได้แต่ไม่สามารถจะฆ่าเสือสมิงตัวนั้นให้ตายได้ทำให้มันรอดตายจนออกจากป่ามาฆ่านางรองแล้วก็ทิดมั่นจนตายในที่สุดส่วนลำห้วยใหญ่ที่อยู่ท้ายหมู่บ้านก่อนเข้าป่านั้นชาวบ้านก็มักจะเรียกกันติดปากอยู่เสมอๆว่าห้วยนางรองมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ครั้งสมัยที่หลวงปู่บุญชัยพระสายปฏิบัติที่จำวัดอยู่ในสำนักสงฆ์ของหมู่บ้านเล็กๆแถวภาคอีสานก่อนช่วงที่จะเริ่มมีสำนักสงฆ์ขึ้นมานั้นท่านเป็นคนทางภาคกลางที่เมื่อบวชเป็นพระสมัยหนุ่มๆก็ได้ออกเดินทางไปศึกษาธรรมะอยู่หลายๆที่ด้วยกันจนได้มีการแนะนำให้ไปหาพระอาจารย์ในเขตทางภาคอีสานหากต้องการจะมุ่งเน้นไปในทางปฏิบัติบำเพ็ญเพียรภาวนาต้องไปอยู่กับพระอาจารย์สายพระป่าที่ท่านเก่งๆอยู่หลายรูปจึงได้ตัดสินใจเดินทางไปภาคอีสานทันทีจนได้ไปเจอกับพระอาจารย์สายพระป่าตามที่ตั้งใจไว้แต่คงจะมีเพียงแค่หลวงปู่บุญชัยเพียงรูปเดียวเท่านั้นเป็นธรรมยุตนิกายเหมือนกับพระป่ารูปอื่นๆแต่ท่านก็ได้รับการสอนสั่งและปฏิบัติเฉกเช่นเดียวกันกับพระป่าทุกอย่างทั้งเรื่องการฉันการอยู่จนถึงคราวที่ต้องออกธุดงค์เข้าป่าไปบำเพ็ญเพียรเป็นเรื่องเป็นราวด้วยตนเองตลอดหลายพรรษาก็ยังได้แวะเวียนไปในที่ต่างๆที่ที่มีพระอาจารย์ที่เก่งกล้าอยู่ในแถบนั้นๆเพื่อเพิ่มพูนวิทยาคมรวมทั้งพลังจิตสมาธิจนมีความก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็วผิดกับพระรุ่นรุ่นเดียวกันจนถึงช่วงปลายปลายพรรษาก่อนที่ท่านจะเลิกออกธุดงค์ไปตามป่าตามเขาท่านได้รับฝากสามเณรมาจากทางภาคเหนือรูปหนึ่งจากสหายธรรมของท่านเองที่เริ่มชราภาพไปมากจนไม่ได้ออกธุดงค์ไปไหนอีกสามเณรได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้ต่างๆจนหมดสิ้นและเมื่อมาอยู่กับหลวงปู่ยังได้รับความรู้ต่างๆถ่ายทอดไปจากหลวงปู่จนหมดสิ้นเช่นเดียวกันด้วยความเอ็นดูถึงความหมั่นเพียรของสามเณรนั่นเองหลังจากที่ติดตามหลวงปู่ท่านออกธุดงค์ไปจนทั่วตลอดสองพรรษาเต็มๆจนหลวงปู่ท่านได้ไปจำวัดอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนั้นตามที่มีญาติโยมนิมนต์เอาไว้ส่วนสามเณรก็ยังได้อยู่รับใช้ท่านได้หนึ่งพรรษาก่อนที่จะกราบลาหลวงปู่ออกธุดงค์ไปตามลำพังโดยข้ามไปที่ฝั่งลาวแถวแถวจำปาสักธุดงค์ล่องขึ้นมาทางลาวเหนือทั้งที่ไม่เคยข้ามไปมาก่อนระหว่างที่สามเณรอยู่ที่ฝั่งลาวนั้นก็ใช้เวลาบำเพ็ญเพียรอยู่ถึงห้าพรรษาและท่านยังได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับพระอาจารย์อีกสองรูปซึ่งเป็นทั้งพระอาจารย์จากฝั่งไทยและฝั่งลาวจนได้ข้ามกลับมาที่ฝั่งไทยอีกครั้งแถวแถวชัยบุรีตั้งใจจะเข้าไปบำเพ็ญเพียรภาวนาต่อที่ดอยภูคาที่นั่นเองที่ได้มีโอกาสได้ใช้วิทยาคมที่ร่ำเรียนมาและได้รับการถ่ายทอดมาจากพระอาจารย์หลายๆท่านทั้งที่ก่อนหน้านั้นออกธุดงค์ไปมาแล้วทั่วสารทิศไม่เคยมีโอกาสได้ใช้เพราะไม่เคยได้พบเจอกับเหตุการณ์ใดๆเลยไม่ว่าจะเป็นผีสางนางไม้หรือแม้แต่อาถรรพ์ต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นผืนป่าที่ไหนๆก็มีญาติโยมคอยเตือนอยู่บ่อยๆแต่กับที่ดอยภูคาตั้งแต่ค่ำคืนแรกที่เหยียบย่ำเข้าไปถึงกลับเจอกับเหตุการณ์แปลกๆที่สมัยก่อนกลางป่ากลางดอยไม่เคยมีผู้คนอาศัยมาก่อนแต่ช่วงค่ำๆเพียงแค่ความมืดมิดผ่านไปได้ไม่นานเท่านั้นขณะที่สามเณรกำลังนั่งวิปัสสนา ก็เหมือนว่าจะได้ยินเสียงของคนพูดคุยกันอยู่ไม่ไกลมากนัก และพูดคุยอยู่นานเหมือนไม่ได้ตั้งใจจะให้สามเณรได้ยินแต่โดยความที่เณรนั้นมีญาณสมาธิอยู่พอสมควรจากการบำเพ็ญเพียรภาวนามาก็ได้ยินด้วยโสตประสาททิพย์จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเสียงของคนสองคนสงสัยว่าสามเณรเป็นคนหรือไม่เหมือนทั้งคู่จะคิดว่าอาจจะเป็นอย่างอื่นเสียมากกว่าไม่พวกผีป่าผีภัยหรือไม่ก็เสือสมิงที่ชอบแปลงร่างมาเป็นพระเป็นเณรเพื่อหลอกล่อเอาเหยื่อไปกิน สุดท้ายเหมือนว่าทั้งคู่จะตกลงกันได้ว่าไม่ใช่คนแน่จะมีเณรที่ไหนจะกล้าเข้ามาปักกลดอยู่กลางป่าลึกคนเดียวได้ทั้งคู่จึงได้ตัดสินใจยิงเข้าใส่ทันทีเพราะคงจะแอบเฝ้าดูอยู่นานมากแล้วตั้งแต่เณรเหยียบย่ำเข้าไปถึงในช่วงบ่ายด้วยความที่เข้าใจว่าไม่น่าจะเป็นคนยิงกระสุนปืนที่แม้จะลงอาคมมาด้วยกลับไม่ได้เจาะทะลุเข้าไปในกลดของสามเณรสองคนที่ยิงเข้าใส่นั่นก็คงน่าจะเป็นพรานที่น่าจะมัดห่างอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นเห็นกระสุนปืนทำอะไรไม่ได้ก็ยิ่งแน่ใจว่าเณรไม่ใช่คนเข้าไปใหญ่และคงจะไม่คิดว่าหากเป็นสามเณรจริงๆก็คงจะไม่น่ามีวิทยาคมพลังจิตแก่กล้าได้แบบนั้น จึงได้ช่วยกันอัดคาถาอาคมเป่าพ่นปลุกเสกยัดเข้าใส่กระสุนปืนอีกครั้งแล้วก็ยัดใส่ลำกล้องยิงทันทีปรากฏว่ากระสุนกลับแฉลบออกไปด้านข้างเหมือนว่าประทะเข้ากับของแข็งๆหรืออะไรเข้าจนสามเณรเห็นว่าขืนปล่อยเอาไว้คงเข้าใจผิดกันไปใหญ่แถมจะไม่ได้มีเวลาเวลามานั่งบำเพ็ญเพียรเป็นอย่างดีด้วยจึงได้ลุกออกจากกฎเดินดิ่งฝ่าความมืดไปด้านหน้าทั้งที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทั้งสองคนอยู่ที่จุดไหนทั้งสองก็แน่ใจว่าสามเณรคงจะไม่รู้เช่นเดียวกันแต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้สามเณรก็แหงนหน้าขึ้นไปมองบนต้นไม้ก็เจอเข้ากับพรานสองคนที่นั่งอยู่บนนั่งห้างทำเอาพรานทั้งสองตกใจมองหน้ากันเลิกลักหันปลายกระบอกปืนลงไปแล้วก็สับไกยิงเข้าใส่อีกแต่ว่ากระสุนปืนกลับไม่ลั่นทั้งสองกระบอกพอหันไปทางอื่นกลับยิงออกเสียงดังสนั่น ก็เลยรีบยัดใส่กระสุนเข้าไปใหม่แล้วก็ยิงอีกครั้งก็เป็นเหมือนเดิมอีกทั้งสองกระบอกก็คือยิงไม่ออกเหมือนเดิมพอหันไปทางอื่นกลับระเบิดตูมขึ้นอีกทั้งสองถึงกับหน้าถอดสีพอดูท่าทางคงจะทำอะไรสามเณรไม่ได้จนสามเณรต้องเอ่ยปากพูดออกมาว่าตนนั้นเป็นคนหาใช่เป็นอย่างอื่นไม่โยมทั้งสองคงจะเข้าใจผิดแล้วละหากว่าฉันเป็นอย่างที่โยมทั้งสองเข้าใจโยมอยู่บนนั้นก็คงจะหนีฉันไม่พ้นหรอก ทั้งสองยังตกใจและก็กล้ากลัวๆอยู่เพราะไม่เคยเจอกับอะไรแบบนี้มาก่อนที่เห็นนั่นเป็นสามเณรอภิญญาแถมยังมีวิชามหาอุดปืนยิงไม่ออกที่เคยได้ยินมาส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พระทรงอภิญญาเท่านั้นปล่อยให้สามเณรอธิบายอยู่นานถึงได้ยอมลงมากราบเมื่อได้พูดคุยกันนานมากนักเพราะเป็นเวลาบำเพ็ญเพียรจึงได้แยกกันตรงบริเวณนั้น ก่อนที่สามเณรท่านจะเดินออกไปยังยื่นเขี้ยวหมูป่าให้คนละชิ้นเพราะท่านได้ไปเจอมาโดยบังเอิญเมื่อช่วงที่ธุดงค์อยู่ที่ฝั่งลาวหลังจากที่แยกออกจากสามเณรแล้วพรานทั้งสองยังไงก็คงต้องหาล่าสัตว์ให้ได้เพื่อนำไปเป็นอาหารให้กับลูกเมียเก็บเขี้ยวหมูป่าเหน็บใส่ชายพกเอาไว้ที่เอวแล้วก็มุ่งหน้าเปลี่ยนทิศทางไปหาที่มัดห้างแห่งใหม่ทั้งที่รู้ว่าการเดินป่าในยามค่ำคืนนั้นมันอันตรายมากแต่ก็คงจะไม่มีทางเลือกเพราะหากอยู่ใกล้สามเณรก็จะเป็นการรบกวนสมาธิเสียเปล่าๆจึงเร่งรีบฝีเท้าเดินไปให้ไกลจากจุดบริเวณนั้นกะว่าไกลออกไปราวๆสักกิโลกว่าๆจึงได้รีบหาต้นไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างขณะที่ช่วยกันมัดห้างอยู่ยังไม่ทันจะเสร็จจู่ๆร่างของสามเณรก็เดินตามมาอีกด้วยความแปลกใจของพรานทั้งสองจึงได้ลองถามว่าสามเณรจะตามมาทำไมพวกกระผมอุตส่าห์หนีมาไกลๆจะได้ไม่เป็นการรบกวน สามเณรก็บอกว่าจะสอนวิชาอาคมเพิ่มเติมให้จะได้ป้องกันตัวได้มากกว่าที่มีอยู่เมื่อได้ยินแบบนั้นทั้งสองก็รู้สึกดีใจเพราะโอกาสที่จะได้มีวิชาอาคมเพิ่มเติมหาได้ไม่ง่ายนักจึงได้พากันคว้าปืนคว้าย่ามปีนลงมาจากต้นไม้ทันทีพอลงมาถึงพื้นก็สังเกตเห็นใบหน้าของสามเณรยิ้มแปลกๆจากใบหน้าที่เห็นว่าเป็นสามเณรจู่ๆก็เปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดกรทั้งสองเห็นแบบนั้นก็ตกใจแต่ว่าทำอะไรไม่ทันแล้วเพราะว่าครั้งนี้มันของจริงและจวนตัวจนทำอะไรไม่ถูกเสือสมิงที่มาในร่างของสามเณรก็พุ่งพรวดเข้าใส่ทันทีไม่ให้ตั้งตัวแต่ปืนในมือของพรานทั้งสองก็ระเบิดออกไปไม่เสียเปล่าแต่มันกลับไม่ได้ระคายผิวของมันแม้แต่น้อยและไม่ได้หยุดให้มันพุ่งเข้ามาขย่ำจนล้มลงไปทั้งคู่ปืนกระเด็นออกไปคนละทิศละทางแต่คมเขี้ยวของมันก็ไม่ได้ระคายผิวของพรานทั้งสองเช่นกันคงจะด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของเขี้ยวหมูป่าที่สามเณรมอบไว้ให้เมื่อรู้ตัวเองว่าคมเขี้ยวของมันทำอะไรตนเองไม่ได้เช่นกันพรานทั้งสองก็รีบล้วงเอามีดอาคมที่อยู่ในย่ามที่ยังติดสะพายอยู่ที่ตัวกอดรัดฟัดเหวี่ยงอยู่ไม่นานจึงได้จังหวะเสียบเข้าไปทั้งคู่คมมีดฝังเข้าไปเกือบมิดด้ามทั้งที่ลำคอและยอดอกเสียงมันร้องโหกสะดุ้งเฮือกและสะบัดสุดตัวจนร่างหลุดออกไปจากพรานทั้งสองมันทำท่าตกใจเพราะคงไม่คิดว่าพรานทั้งสองจะยังมีมีดอาคมอยู่ที่ตัวอีกนอกจากปืนแถมผิวหนังที่เหนียวของมันก็ไม่สามารถต้านทานคมมีดอาคมได้ด้วยก่อนที่มันจะรีบหนีพรานทั้งสองเพราะรู้ว่าคงจะเสียท่าแน่พรานทั้งสองจึงรีบกระโจนไปหยิบเอาปืนของตนขึ้นมายัดใส่กระสุนเข้าไปใหม่แล้วก็สับไกโป้งคราวนี้กระสุนฝังเข้าไปที่ร่างของมันอย่างง่ายดายเสถลาล้มกิ่งลงไปกับพื้นหมดฤทธิ์หมดท่าสิ้นเรี่ยวแรงที่จะหนีต่อไปได้อีก มันเองก็คงไม่คิดว่าจะมาเจอดีเข้าครู่เดียวก็มีเสียงปืนระเบิดขึ้นมาอีกนัดเพื่อให้แน่ใจว่าไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันได้ตายสนิทจริงๆจะได้ไม่ลุกขึ้นมาทำร้ายได้อีกเมื่อเห็นว่ามันตายแล้วทั้งสองจึงได้รีบสาวเท้าออกไปจากจุดนั้นทันทีเพื่อจะหาที่พักใหม่พรุ่งนี้เช้าคงต้องรีบออกจากป่ากลับเข้าหมู่บ้านดูท่าทางจะเลิกไม่ดีเสียแล้วแต่ก็ยังนับว่าโชคดีอยู่อย่างที่เจอสามเณรมหาอุดเข้าแถมยังได้ของดีติดตัวมาคนละชิ้นไม่เช่นนั้นก็ไม่รู้ว่าจะถูกเสือสมิงนั่นฆ่าตายหรือไม่จึงได้พากันเก็บรักษาเอาเขี้ยวหมูป่านั้นไว้อย่างดีและพกเข้าป่าทุกครั้งเมื่อเข้าไปล่าสัตว์และไม่เคยเจอเรื่องราวร้ายๆอะไรอีกเลยหลังจากที่มีของดีติดตัวเข้าป่าไปทุกครั้ง